Hello everyone, my name is Yanatu Fitao Mama.
At the main level for farmers such as telling the source.
This helpful twister. If there are any mistakes, I apologize.
ดิฉัน นางสาวยานาตูติกดาวมามะ รหัสนิสิตหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหกศูนย์เจ็ด นี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอการละเล่นพื้นบ้านที่ทุกคนสามารถเล่นเองได้ที่บ้านนะคะ basic basic ง่ายง่ายง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มด้วยหมากที่หนึ่งเลยนะคะ หมากที่หนึ่งของเราก็จะมีวิธีการทอดหมากเก็บทั้งหมดลงไปบนพื้นนะคะ แล้วก็โยนหมากเก็บลูกหนึ่งขึ้นไปนะคะ พร้อมเก็บหมากเก็บที่เราวางไว้ข้างตัวค่ะ เนี่ยเราจะเก็บลูกทีละสองเม็ดนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหมากที่สามนะคะ ทอดหมากเก็บสี่ลูกไว้ในกองเดียวกันนะคะ Today I will talk about the friend zone movie. Friend zones. Be careful the end of the way, friends. ขิงใบเฟิร์นพิมชนก ปาล์มมิสเตอร์นภัส friends that really like you for watching.
Over one thousand koala feel dead in Australia. Koala feel dead in Australia fries. Twenty nineteen in a forest in New South Wales, three hundred kilometers.
หลายด้านดังที่ได้กล่าวมาแล้ว
วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอการละเล่นพื้นบ้านที่ทุกคนสามารถเล่นเองได้ที่บ้านนะคะ basic basic
นี้เด็กๆเข้าถึงเทคโนโลยี
ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
นี้เด็กๆเข้าถึงเทคโนโลยี ทั้งหมด แต่จะแตกต่างโดยการเพิ่มจำ เท่านั้นค่ะ